ศิลปินเสริมโชคของเรานะครับเข้ามาอีกแล้วครับ
มาบ่อยเหรอ
เดือนละครั้งวันนี้เข้ามากับเพลงนี้ครับถ้าโลกมันกลมทำไมเธอถึงไม่วนกลับมา
โอ้
ถ้าโลกมันกลมอ่ะทำไมเธอไม่วนกลับมา
ชื่อเพลงเหรอ ชื่อเพลงเหรอคะ
กานต์ทศนะครับ
ถ้าโลกมันกลมทำไมเธอถึงไม่วนกลับมา หรือวาสนาของเราสองคน มันไม่ผูกกัน ถ้าจะเปรียบความรักของสองเรา มันก็เหมือนดังเส้นขนานไม่มีวันมาบรรจบกัน รอคอยเธอเท่าไรยังไกลเท่านั้น เมื่อสิ้นเยื่อขาดใยต่อกัน ก็ยากจะเหมือนดังเดิมโลกใบนี้ไม่ยุติธรรมกับคนที่ตั้งใจรักแบบฉันรักเขาแทบตายแต่ก็ไม่เคยได้ใจ โลกใบนี้มันช่างโหดร้ายทำไมไม่เหวี่ยงคนนั้นออกไป แล้วให้เป็นฉันที่ได้ครองใจ เธอ ถ้าโลกมันกลมทำไมเธอถึงไม่วนกลับมา หรือวาสนาของเราสองคนมันไม่ผูกกันเกลียดโชคชะตาขีดเธอคู่เขา แล้วเอาเราแยกจากกันเกลียดความสัมพันธ์ฉันทุ่มทั้งใจ โอ้ยถ้าโลกมันกลมทำไมเธอถึงไม่วน กลับมา หรือวาสนาของเราสองคน มันไม่ผูกกันเกลียดโชคชะตาที่เธอคู่เขา แล้วเอาเราแยกจากกันเกลียดความสัมพันธ์ฉันทุ่มทั้งใจ เธอไป กับเขาเกลียดความสัมพันธ์ฉันทุ่ม ทั้งใจ เธอไป กับเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่น้องกานต์นะครับผมคุณเฮี้ยนกระหือรือการปล่อยเพลงมาจากไหนล่ะครับ
จะเป็นเสี้ยน <laughs> เราอยากจะออกมาตัด อาการเลี่ยนของเพลงมหามงคลแล้วสักหน่อย แล้วด้วยความที่ว่าเราเขียนเพลงแล้วเราเอาลง TikTok โอ้คนดูเป็นล้านเราก็เลยเขียนเพลงนี้เขียนประมาณ ไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
เขียนนานไหมเท่าไหร่
ไม่เกินชั่วโมงหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เพลงนี้คุณเขียนไม่เกินชั่วโมงนึง
ใช่ครับ
คุณเป็นนักแต่งเพลงรุ่นใหม่
ครับ
คุณต้องดูปรมาจารย์ยุคเก่าเพลงผมนี่นะ
ครับ
เขียนมา7 ปีแล้วเพลงผมก็ยังไม่เสร็จเฮ้
7 ปีแล้วของพี่ลิงมีเพลงไหม
เพลงของผม
ที่มันพูดนะ <laughs> ได้มาประมาณ2บทถ้าคุณเจ๋งจริงแต่งเร็วใช่ไหม
ครับ
ช่วยแต่งเพลงแบบว่าเกี่ยวกับรายการเราสักหน่อยได้ไหม
ก็ รายการเหรอ อยู่ ช่อง23 6 โมงเย็นใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าเป็นรายการ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โห
เอ้ยยัง
โอเคโอเค
ฟังก่อนฟังซะก่อน
โอเคโอเค
พื้นที่ของคนหมดนี้ รายการดีๆช่อง23 6 โมงเย็นเปิดคอยกันทุกยามไม่หมดหนี้ถูกขนานนามว่ารายการชั้นนำแต่พิธีกรไม่ดี สมควรจะเปลี่ยนพิธีกรได้แล้วนะครับรายการไม่หมดหนี้
มันยากมันยากนะมันยากอ่ะ
ร้องยากเอาแล้ว ร้องยากแล้ว โอเค
ประจำที่คร
ขอบคุณคัรับ
บ ครับ
กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด